คุณผู้ชมครับตอนนี้เมื่อพูดถึงภาพยนตร์เรื่องหลานม่าคงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับที่จีนกำลังมีกระแสของภาพยนตร์เรื่องนี้และเมื่อมองผลตอบรับจากชาวจีนที่พูดถึงเนื้อหาในภาพยนตร์ก็ทำให้สะท้อนภาพของสังคมจีนที่ยังให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ในครอบครัวซึ่งยังได้เห็นจากการส่งเสริมของภาครัฐด้วยครับคุณธรณินทร์เทพวงศ์ติดตามเรื่องนี้
ส่วนหนึ่งของความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียของชาวจีนที่มีต่อภาพยนตร์เรื่องหลานม่า หลังเข้าฉายในประเทศไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ สะท้อนถึงกระแสตอบรับของหนังไทยที่กำลังเป็นปรากฏการณ์ในแดนมังกร
ตอนนี้เรื่องหลานม่าเนี่ยฉายไปทั่วเอเชียแล้ว แต่ว่าจีนเนี่ยเพิ่งฉายแล้วก็เป็นตลาดใหญ่มากๆเลย ตอนนี้ที่จีนเขาพูดถึงกันยังไงบ้างครับ
ที่จีนนะคะเราจะมีแฮชแท็กที่พูดถึงเรื่องหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะก็คือแฮชแท็กที่ชื่อว่าเหลาเหลาเตอว่ายซุนก็คือหลานม่านะคะแปลโดยตรงเลย
เขาพูดถึงยังไงกันบ้าง
ส่วนมากค่ะคนก็จะแบบร้องไห้เยอะมากซาบซึ้งประทับใจนะคะในเรื่องของการถ่ายทอดของตัวละครเนื้อเรื่องเส้นเรื่องต่างๆที่พูดถึงสื่อจีนมีการรายงานถึงเรตติ้งนะคะการรับชมแล้วก็กระแสตอบรับของหนังเรื่องนี้ค่ะก็คืออยู่ในอันดับต้นๆของจีนในตอนนี้เลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะจะมีคนที่แคปบางส่วนของหนังเนี่ยลงไปในโซเชียลแล้วก็พูดถึงประโยคฮิตลูกชายได้สมบัติค่ะส่วนลูกสาวได้มะเร็งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้คนแบบทัชใจมากซาบซึ้งแล้วก็มีการเอาไปพูดถึงกันในโซเชียลเออเนี่ยแหละคือท่อนที่เขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าใช่เลยจริงเลยนี่คือลักษณะของครอบครัวที่มีความเป็นจีนค่ะ
จากชื่อของภาพยนตร์ในภาษาจีน ผู้เชี่ยวชาญอธิบายว่าความหมายที่อยู่ในชื่อเรื่องหมายถึงหลานนอก หรือหลานที่เกิดจากลูกสาวของครอบครัว ซึ่งตามแนวคิดดั้งเดิมของจีน มักจะถูกให้ความสำคัญน้อยกว่าหลานใน หรือลูกของลูกชาย โดยประเด็นนี้ได้ถูกนำเสนอในภาพยนตร์ด้วย และเป็นเรื่องที่ผู้ชมสะท้อนว่าลักษณะนี้ยังคงเกิดขึ้นในสังคมจีน
มีหลายคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันนะครับผมที่ก็พูดถึงว่าเนี่ย ก็ทำให้ นึกถึงนะครับว่าอ่ะด้วยความที่เราบางทีเราก็เป็นหลานนอกนะครับบางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราอาจจะได้รับความรักน้อยหรือเปล่านะครับจากคนที่เป็นอาม่าอากงของเรานะครับผมเพราะว่าอาจจะรักคนที่นะครับเป็นหลานนะครับที่เกิดจากลูกชายหรือเปล่าเพราะสืบสกุลอะไรเงี้ยนะครับแต่พอดูเรื่องนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ก็มีความหวังดีมีความรักให้กับลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นอกจากนี้การส่งเสริมเรื่องความกตัญญูในจีนยังไปในทางเดียวกับเนื้อหาของภาพยนตร์หลานม่า กระตุ้นให้ทางการจีนผลักดันให้คนในสังคมตระหนักเรื่องนี้เช่นกัน ประกอบกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่ภาครัฐพยายามสนับสนุนนโยบายให้ประชาชนเดินทางกลับไปเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุที่บ้านเกิด และแก้ไขกฎหมายให้ครอบครัวชาวจีนมีลูกได้มากกว่าหนึ่งคน เพื่อบรรเทาปัญหาสังคมผู้สูงวัย รวมถึงอัตราการเกิดที่ลดลง การใช้สื่อที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับครอบครัว จึงเป็นอีกแนวทางที่ทางการจีนกำลังผลักดัน
เราก็ได้เห็นว่าทางสื่อของจีนเองเนี่ยก็มีการนำเสนอในมุมบวกตลอดนะครับเกี่ยวข้องกับ ผู้สูงอายุนะครับเกี่ยวข้องกับความรักความกตัญญูเพื่อที่จะยังปลูกฝังในตรงนี้อย่างตัวหนังของเราเองเนี่ยจริงๆก็ได้รับอานิสงส์จากเรื่องเหล่านี้ด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าก็เป็นหนังที่จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยทำให้คนจีนเองเนี่ยนะครับได้รู้สึกที่เรียกว่า ความกตัญญูนะครับผมต่อนะครับ บุพการีต่อผู้สูงอายุอะไรเงี้ยเราเลยได้เห็นว่าทางสื่อหลักของจีนเองอ่ะก็มีการนำเสนอเรื่องนี้นะครับหนังไทย
เห็นได้จาก Global Times สื่อกระบอกเสียงของรัฐบาลจีน นำเสนอการฉายภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์ โดยระบุถึงข้อคิดที่ได้จากการรับชม ซึ่งเป็นความรู้สึกร่วมของคนเอเชียที่มีวัฒนธรรมร่วมกัน กระแสของหลานม่าบ่งบอกถึงสถานการณ์ในสังคมจีนได้อีกมุมหนึ่ง และเป็นโอกาสสำหรับไทยหากต้องการทำสื่อบันเทิงไปตีตลาดในต่างประเทศ โดยการใช้เนื้อหาที่เข้าถึงผู้คนและเชื่อมโยงกับสังคมในแต่ละประเทศ อาจทำให้สื่อเหล่านั้นได้กระแสตอบรับที่ดีตามมา ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน